แต่ท่าน เดินเข้ามาอยู่ซ้ายมือของตู้ลำโพงนะครับ ซ้ายมือครับผม ระมัดระวังกันหน่อยนะครับมาดูกันหน่อยครับ ตากล้องทีมงานเราอยู่ไหนกันเอ่ย ทีมตากล้องมาดูกันหน่อยนะครับ อืม เหตุการณ์ไม่คาดคิดว่าจะเกิดเนาะอ้าว อามูลนิธิมีไหมเจ้าหน้าที่ก็ได้ครับอย่ารุมนะครับอย่ารุมนะครับ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ได้ได้ได้ครับผมได้
มาแล้วมาแล้ว
จ้า จ้า
อืม
อ่า ครับผม จ้า จ้าจ้า จ้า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 เอ้า จ้าจ้าจ้า เอาทีมทีมตากล้องเรามีกันกี่คนครับมาด้วยกันกี่คนนะดูกันหน่อยนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยว
ไป
ไม่ไม่ขอ
ถ่ายใกล้ไม่ได้นี่ครับ
อ่า อ่าพี่น้องที่ไม่เกี่ยวข้องขยับออกหน่อยนะครับ พี่น้องที่ไม่เกี่ยวข้องขยับออกหน่อยนะครับอย่ารุมนะครับ อืมอย่ารุมนะครับ ไม่ได้ไม่ได้ลูก
ฝั่งมด
ครับผมขอบคุณครับ
มาเร็ว
โอ้ได้ครับ